เอาละครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้มาพบกับรายการ ผมขอตั้งชื่อว่ารายการเลยละกัน เพราะผมอยากทำแบบช่วงนี้มากก็คือ ไม่รู้จะเล่นอะไรดีนะครับผม เป็นช่วงที่ระหว่างขั้นกลางที่ยังไงอะ ขั้นกลางระหว่าง ที่เราเพิ่งจบของเกมก่อนหน้านี้ไปก่อนที่เราจะเข้าสู่เกมใหม่ ผมอยากทำแบบเนี้ย ซึ่งอันนี้ผมจะเป็น เกมชื่อว่า Costume Quest นะครับ เป็นการที่แบบ ยังไงอะเป็นเกมเก่าประมาณนึงแล้วที่ แต่งตัวแล้วก็ จะเข้าไปสู่โลกจินตนาการเลยอะครับ โอเคเพื่อไม่เพื่อให้เห็นภาพนะ เข้าไปเลยดีกว่า เหลือเสียเวลา มันจะมีสองภาคระหว่าง Costume Quest แล้วก็ไอซ์นะครับ Gabriel on Ice อ่ะ อืม โอเคครับผมจะเล่นแบบ original ก่อนก็คือ Costume Quest นะครับ มา เอา save save สามแม่งเลย อืม มันเป็นเกมเก่าที่น่าสนใจมากเลยนะ ซึ่งผมเคยเล่น ไว้เคยเล่นนานแล้ว แต่ก็เล่นไม่จบด้วยนะ อ่ะตอกแตกตอกแตกมันเป็นช่วงระหว่างที่ไง ฮาโลวีน ใช่ไหม จำแทบไม่ได้แล้ว เด็กๆ I know to be and อ๋อใจเย็น ตอนที่ in Halloween so please good out Mom Halloween is about making friends about toilet and candy <laughs> จ้า หาเพื่อนใหม่ความทรงจำอิว งะ <laughs> ที่ว่า you have things together oh are you together ไม่มีทางหรอก หนูไม่มีทางไปหรอก เอ่อแป๊บนึงดีอ่านไม่ทันใจเย็นๆเทนเอา เอาช่างมันแล้วกัน อย่าตีกัน อย่าเอาอย่าตีกัน <laughs> พอพูดตามด้วย อ่า you are support you should put on you I want to check the advantage of fighting จะเลือกตัวละครไหน จุกจักจุกจัก ผมขอเลือกตัวผู้หญิงแล้วกัน อยากปกป้องน้อง เว้ย you อ่ะ นายแล้วกัน Are you kidding me ไม่ต้องพูดเลยซาเรียเซเรียอะไรสักอย่าง Is you bo <laughs> ไหนถูกเบส ได้ครับ โอเค ก็เริ่มแรกมันน่าจะให้เราไปที่ บ้านก่อน ไปบ้านเพื่อไปขอ candy trick or treat นะครับ โว้ โว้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  this is Halloween not โอ้ไม่เอาไม่เอา ฉันไม่เล่นนะมัน candy ไม่มี candy เอออ๋อ เอ่อ it eating about how bad อย่าไปกินมันเลยมันแย่มากเลยนะ เฮ้ย ลุกไปไหน ไปที่นี่เหรอ จำแทบไม่ได้แล้ว A good feeling about it how not you Hey where you go นายไปไหนอะ Deep and cat activity with you and where oh candy for me จ้า เออกลัวอะไรก็ไม่รู้ Trick or treat What ตัวบ้าตัวบอเลยเนี่ย Scare human I bet เออ candy ลูกอมเหรอ อ้า ฮะ โอ้มาม่า come here you get tickle ปล่อยปล่อยหนูไป อย่าจะไม่ใช่ candy No this is just cry อ่ะมันเหนื่อยน่ากลัวจังเลย น้องเชื่อ what what the ไปไหนอะพี่ I said open up เฮ้ยเปิด I said get lost แต่ I got candy ฉันมี candy นะ เออ I get order just say no candy are back in a new เอาแหวขออ่านก่อนแล้วค่อยแปลไม่ได้เหรอ แคน ฉัน <laughs> ไม่ใช่ candy นะ ปล่อยดูลง ได้จูเฮดได้ยินฉันไหมบีจอนโบจอนโบจอนเหรอมันชื่อโบจอนเหรอ เทบิจอนอินเวกัสวอสเวติฟายวอฮะ โอเคกรัสเอ้ยเดี๋ยวโยข้ามเลยอ้า <laughs> เฮ้กรัส I'm only one who can พี่ชายฉันนะ โอ้ you will support to see that new ว้าวว้าว มาสิครับ จะสู้เหรอ เออ did not it ไอ้จะการเขาฉันจะกัดการแก โอ้โห ชิคฉันจะถึงเวลาโชว์นาย Trick or treat back where and from ถ้าเฮนชิน เฮือ โคตรเท่ มันเท่มากเลย หุ่นยนต์เอ่อกอบลินจะมาสู้อะไรกับหุ่นยนต์นะครับ ยูทัชจะ defense monster in battle ได้จ้ะ เลือก X เออ อืม โดนดิครับ โดนดิครับ กด Y เพื่อกันเยี่ยม ได้ได้ได้ กด X เพื่อ เอ้ย รีบไปหน่อย อย่าอย่า กด Y เพื่อกัน มามามา คิดจะมาสู้กับหุ่นยนต์เหรอครับ กด Y เพื่อใช้ Ultimate Ultimate Machine เฮือ Ultimate Candy Victory อี เอ็กซ์ พี สามร้อยห้าสิบ แล้วก็ Candy ยี่สิบห้า นะครับ โว้ <gasps> แม่มด ฮะ ออทีนอายุ Yeah, wait Halloween it kid of my thing. Hey, have you seen the shoot dumb support and code intel เอ้ย โอเค <laughs> แป๊บนึงนะ มันอ่านแทบไม่ทันเลยอะ โอ้ย เอาเมคอยู่ เฮ้ เออพูดอะไรแบบนั้น จะจะอ่า อะไรนะ ว่าจะอ่ะ what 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 happened เกิดอะไรขึ้น โอ้โห ใช้วาร์ปได้เหรอเนี่ย what เอาเสื้อผ้าห่อยให้ไปไหน อะไรเกิดอะไรขึ้น โอ้ย โอ้ย That one day what about that ไปเลย เราต้องไปตามน้องกลับมา โอ้โห loser เดี๋ยว เจ้าเหมียว เหมียว The cat going to bar for me ต้องตามแมวไปเหรอ ตามแมวไปใช่ไหม ได้ครับ แกจะไปไหนอ่ะ คิตตี้ กด Y เพื่อวิว Go after royal fight the candy with other โอเค มา กด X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  อืม เก็บ candy ได้ เก็บ candy มีให้เก็บ มีให้เก็บก็ต้องเก็บ มีให้เก็บก็ต้องเก็บ ตรงนี้มันจะเก็บ candy ได้นะ เอาไปซื้อของซื้อของได้ เอามาดิ เอามา มีไหม มีไหม มีอีกไหม เอาไหมหมด ถ้าจำไม่ผิด มันจะให้เรา ตรงเนี้ยมันจะเป็น เอากด A อ่ะ ได้กล่อง โอ้ นะ ตรงนั้นมีของข้างหลังอะ มาครับ มาครับ เออ เอาอีกหน่อย เอาอีกหน่อย มา โอ้ได้ทิชชู่ จำไม่ได้แล้ว นานมากแล้ว มา โอ้ย ติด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 เออ ออกไปขวางทาง ขวางทาง มีของให้เก็บ โอ้ ได้สกูตเตอร์ โอ้ อ่านึกว่ามีของแปลงร่างเฉยเลย เอ๊ะเอ๊ะ เอ่อไปไงอ่ะมันต้องไปได้ดิ ตรงนี้มันไปได้ไม่ใช่เหรอ ใช่ไหม หรือเข้าใจผิด มันไปได้ไม่ใช่เหรอ อ้าว เอ้า มันคงจะผิดแล้วล่ะ มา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 ตรงนี้น่าจะเอาของหมดแล้ว ต้องกลับใช่ไหม กด B โอ้ยกด B เอ้ย What are you doing แกทำอะไร Just following order kid stone เอ้ย <laughs> นี่แกจะมาเล่นมุกตลกอย่างนี้กับฉันเหรอ ฮะแก ขอโทษฉันไม่มีเวลาเล่นด้วย อ๋อ The จิบายฮะจิจิก่อนไหนอ๋ออะไรฮ่าฮ่าฮ่า เออต้อง ไปไปไป What now it button ที่แปดกดหก ไปที่มันให้ทำ ที่อาทิตย์ยี่สิบบ้าน About that cat ที่มัน ยี่สิบบ้านเลยเหรอ เยอะไปเปล่า สวัสดีครับคุณตำรวจเปิดทางให้ผมหน่อยสิผมต้องไปฝั่งนู้นนะ แอวอ๋อ อ๋ออันนี้เข้าไปแล้ว อ๋อตอนนี้ฝั่งบ้านเรา เงียบ ไม่รู้ต้องไปไหนแล้วมั้งเนี่ย ลืมหมดแล้วเดี๋ยวใครเอา candy มาซ่อนไว้ตรงนี้ อาจจะต้องอ๋อไปบ้านไหนไปบ้านนี้ปะ สวัสดีครับ โอ้ ถ้าจำไม่ผิดตรงนี้จะเป็น ให้ไอ้ตรงนี้มันจะเป็นพวกเราได้นี่ใช่ไหมได้วิ่งได้ได้วิ่งใช่ไหม วิ่งใช่ไหมได้เราต้องหนีตัวเนี้ย ถ้าจำไม่ผิดนะสามสี่ปีละมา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 ตามผมไม่ทันหรอกตามผมไม่ทันหรอกนี่นี่นี่โอ้ยเดี๋ยวติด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 อย่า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  อย่านะครับอย่านะครับตามผมไม่ทันหรอกครับตามผมไม่ทันหรอกครับตามผมไม่ทันหรอกครับ เอออือหือ I am the back tick โอ้ เย่ โอ้โหเมื่อจำได้อยู่ยังจำได้ถือว่าโอเคฝีมือไม่ตกนะจ๊ะ <laughs> ไอ้ทำบ้าอะไรเวลาแบบนี้เนี่ยฮะ เด็กก็ต้องการ candy ไงล่ะ เออทำไมอาอาพีทอ่าจะไปฟ้องแม่นายนะอ้าว are you really going <laughs> เอ้ยทำไมไม่มาก่อนที่เราจะไอ้นี่ เออ what นี่เราจะได้เพื่อนผมจำได้ กด อาร์ ที เพื่อเปลี่ยน แล้วก็กด A เพื่อนี่ สุดยอดมันจะมีท่าอยู่อะกด Y ปะไม่ใช่ดินี่ไงนี่ไงนี่ โอเค แป๊บนึงนะ ผมต้องการกด map อะกดไงวะ อ่า อ่า กดไม่ได้เหรอ โอเค กดไม่ อ่า แป๊บนึงนะ ขอนี่ก่อนดีกว่า เพราะว่าผมต้องการสไลเดอร์ สไลด์หนอน ผมต้องการสไลด์หนอน สวัสดีครับ Trick or treat ดีจ้า ให้ผมเดินนะ คนต่อไปจะครบยี่สิบบ้านเลย โอ้โห ให้เยอะมาก เดี๋ยว นี่ถุงสี่มิติวะเนี่ย ก็คืออันบ้านไหนที่ให้แล้ว เราก็จะ เราก็จะบ้านมันบ้านมันจะเป็นสีดำ Trick or treat โอ้ สวัสดีครับ โอ้ยไหนน่ารักเธอจังรักจังเลยเจ้าหนู ขอบคุณครับ โอ้เดี๋ยวนะเมื่อกี้นายวาร์ปเหรอ อ๋อ เออขอ candy หน้าบ้านหน่อยนะครับ ขอ candy หน้าบ้าน Trick or treat เย้สวัสดีครับ โอ้ thank you thank you หลายๆเลย มา มีบ้านแถวบ้านนี้อีกใช่ไหม นี่บ้านเนี่ยบ้านเนี่ยโอ้สวัสดีจ้า สวัสดีครับ Trick or treat ว้าว กอบลิน โอ้ต้องสู้เนี่ย เฮนชิน จริง โอ้โห warrior กับหุ่นยนต์ Transformer นะฮะ ไว้สองตัวเลยเหรอเออมีตัวปืนด้วยว่ะ น่าจะต้อง น่าจะต้องเอาปืนก่อนเออ เอาอีกนิดเดียว อืม โดนเข้าไป เออ เออ จิ้มทวงแทงเอ้ย เดี๋ยวกด เอาไม่ใช่กด Y เหรอ โอ้โห มี เออ อย่านะครับ อย่านะครับ เออ โดนเข้าไป กด X เพื่อ Y เออ กด A ไม่ไม่กลัวหรอกครับ ผมบล็อกได้ นี่ไปเลย Machine Candy ใช่ เอาไม่ได้เหรอ เอา เอ่อ เอ ไม่ไง กัน อ๋อ เพิ่ม buff โห เพิ่ม เพิ่มการ โอเค กด X เหรอ เอาแหวะ <laughs> กดไม่ทัน กดไม่ทัน เออ เอา มา มือ เออ Victory โอ้ โอเค ไปต่อเลยดีกว่า เราจะไม่หยุดอยู่แค่นี้ เราต้องการ เอออันนี้เอาแล้ว เราต้องต้องการ candy โอ้ยสวัสดีจ้า อ๋อ มันจะให้ทำ quest สวัสดีลุง ขอ candy หน่อยจี ได้ไหมจ้า candy อะครับ อะ What อะไรวะ What กดอ๋อ อ๋อ เออ อ๋อ อืมเออเดี๋ยว อืม เออนี่เอามาเอามาเอามา เอามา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 เอาเอาสีแดงต้องสีแดงเป็นหลักสีแดงเป็นหลักเยี่ยม victory นี่ผมเก็บยี่สิบลูกแล้วเหรอ ขอ candy หน่อย เย้ candy ยี่สิบขอบคุณครับลุง แมว โอ้สวัสดี สวัสดี สวัสดีจ้า รู้สึกว่าตรงนี้จะไม่ขายของโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เอา Attack Power เหรอ Enemy Power Attack เอ่อเอาไว้ก่อนเพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่ายังไม่มีความจำเป็นเฮ้ยทำไมตรง เฮ้ยสวัสดีจ้า อะไรวะให้ quest เหรอ ให้ตามหา แต่ละอัน เงี้ยวโอ้เดี๋ยวติดอะไร แหมผมนี่ระดับ biker สวัสดีจ้าคุณย่า เอาพายไปขวางนั้นมันไม่ดีนะ ให้ quest อีกแล้วให้ quest อีกแล้วตีตีไม่อยากทำ quest เออ แมวแมวแมวผมต้องไปไหนแล้วทีนี้ อ่าบ้านนี้ไม่เปิดนะ แต่ตรงเอ้ยตรงนี้มีของ ไปไม่ได้เหรอ อะไรวะ มีแต่ quest เว้ย อ๋อ trick or treat หน่อย Trick or treat โอ้เอาอีกแล้วเหรอ What เฮนชิน มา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  เอาตัวนั้นก่อนได้ไหม กด X อือโดน พันพัน machine basic เบส Y เอ ไม่กันได้จ้ากันได้กด X เออ machine attack attack basic วิอืมการ body block body block body block กดไว้ Machine Candy อ้าว ไม่ตาย กด X ก่อนเลย X อืม กดผิดด้วยเมื่อกี้ เมื่อกี้กดผิดด้วยไง B อย่านะครับ เออ กด X กด X เออ Machine Candy มา เอามา กด X เอา กดผิดตลอดเลยเว้ย Victory นะจ๊ะ ขอบคุณครับ เฮ้ย ไปบ้านนี้ไม่ได้ บ้านนู้นไม่ได้ โอ้ยลุง สวัสดีจ้า มาทำอะไรตรงนี้ ต้องหาหกเด็กคน อื้อหือ เด็ก เอา อะไร เอา กันแต่เข้าไม่ได้ เอ้ยนะ อย่าบอกนะว่า อย่าบอกนะว่า นี่ โอ้โห อัจฉริยะ สวัสดีจ้า เดี๋ยวนะ ข้างบนมีอะไร แล้วตรงนี้มีอะไร ตรงนี้มีของนี่ไง อ๋อ ได้ผ้า เอ้ย ชีต กระดาษดิ ผมขอเป็นอันนี้นะ ผมรู้สึกว่า ต้องใช้ What เดี๋ยวนะ มัน อ๋อ ไอ้พวกนี้ มันเอาไว้หา โอเค หาชุดมาทำ มา มา ขึ้น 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 ตรงนี้ที่ไหนวะเนี่ย สวัสดีจ้า เอาวัด เงี้ยว เฮ้ย ตรงนั้นมีของอ่ะ มา เอา ทำไมไม่ให้ไปอ่ะ เอา ไป เอา อยู่ดีก็ไปได้ โอ้ย ตรงนี้บ้าน Trick or treat เย้ สวัสดีจ้า แหม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ว้าว ตีหนึ่งทีก่อน ตรงนี้บ้านใคร Trick or treat คุณตำรวจ ขอหน่อยเร็ว เย่ ขอบคุณครับ เสียงหมาหอนที่ไหนวะเนี่ย ตรงนี้อยู่ไหนแล้วก็ไม่รู้เนี่ย เปิดแมปก็ไม่ได้ มันเหลือมันเปิดไม่ได้แต่แรกอยู่แล้ว โอ้ อ้าวมนุษย์ เอื้อ เห็น ชิน อย่านะครับ อย่านะครับ โอ้โห จอมเวทว่ะ กลับที่จอมเวท พวกแกนี่ เดี๋ยวนะ เว้ย เอาเดี๋ยว เวลสามกับเวล เออ เวลสอง เวลสาม เวลสอง แล้วเวลหนึ่งไว้สู้ได้ไหมเนี่ย โอ้ buff ว่ะ มัน buff เออโอ้ย สู้ไหว โอ้ย ติด ติด burn ติด burn เอ้ย เดี๋ยวกดผิดอีกแล้ว กด X กด Y อื้อหือ ชอบกดผิดตลอด โอ้โห buff ว่ะ buff ทั้งคู่ กด Y กะ โอ้ย เจ็บ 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 เออ โอ้โห นิดเดียวเอง กด Y เออ A มา มา ชิวก่อน เดี๋ยวมัน burn โอ้ย เดี๋ยว โอ้ย ลบสาม โอเค มีฮิวอยู่ มีชิว มีชิว โอ้ย มัน burn อ่ะ มัน burn baby burn อ่ะ มา machine gun เปลี่ยนชื่อท่าเลย สามเจ็ด ได้อยู่ X โดน burn หน้าตาหน้าตายอ่ะ กด A อืม เรามีชิว เรามีชิว อย่านะครับ อ้าว สองตาจิตแหวะ มา เออ เอา อีกนิดเดียวเอง แต่ไม่เป็นไร เราชนะ victory อ่านะครับ เย้ เวลอัพแล้ว เอาสวัสดีจ้า save เหรอ ว่าตรงนั้นเข้าไปเอาไงวะ เข้าไปเอาไง เข้าไปเอายังไง ทางนี้เหรอ เยี่ยม สวัสดีจ้า เอา candy ขอชุดดิ อีกแค่ชิ้นส่วนเดียวมั้ง หรือสองวะ อืม มันก็จะครบชุดแล้ว เอ้ย ขวางทาง เอ้า เราวนมาทางนี้เฉยเลย อ่า เอ่อ ไม่ใช่แฮะ มันมีทางไหนที่ยังไม่ไปอีกปะ อืม แหวว ข้างล่างไปยัง ข้างล่างไปได้ไหม รู้สึกว่าข้างล่างมันจะไปได้อีก ใช่ปะอ๋อไม่ดิ นี่มันสุดแล้ว โอเค ค่อยๆล้อไปแล้วกัน มันต้องมีดิ มันต้องมี นี่ไง นี่ไง เอ่อ ไปไง ล้อขอบ ไม่ได้อีก สวัสดีครับ ไม่ได้เหรอครับ อืม อันโนเด ผมควรจะไปตรงไหนล่ะ กลับมาที่เดิมมาเนี่ย อ๋อ นี่ไง เออ มา พิกออทรีน เอ้า โอ้โห เจอเร็วมาก เอ็นชิน โอ้ยจอมเวทสีขาว ตายแน่เลย โอ้ย โอ้โห เวลสอง ไม่เหมือนเมื่อกี้ กด X นี่ Machine Punch Sliding Slash ฮิวอ่ะ มันมีเวทฮิวด้วย โอ้ย buff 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 เหรอ buff เหรอ buff อย่างนี้ต้องโดน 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 เออ ขี้ buff อย่างนี้ต้องโดน ขี้ buff อย่างนี้ต้องโดน เอา เอา Machine โอ้ย ฮิว ไม่ดีกว่า อือสองเอง burn baby burn ไปดิ burn baby burn ไปดิ โอเค โอเคครับ เอาเป็นว่าผมขอ จบไว้ในเพียงเท่านี้ก่อนดีกว่า ผมมาเล่น เพื่อเป็น guideline เฉยๆว่าวันว่างๆอ่ะไม่รู้ว่าอยากจะเล่นอะไรดี เพิ่งเป็นรายการที่นี่ผมอยากจะทำก็คือ รายการไม่รู้จะเล่นอะไรดีแทนแทน <laughs> ก็ถ้าใครดูพี่การมาก่อนก็คงจะรู้ว่าชื่อรายการนี้มาดูคุ้นๆนะ แต่ก็เอาเถอะ โอเคครับ เอาเป็นว่าผมขอจบไว้ในเพียงเท่านี้ก่อนดีกว่า เพื่อเป็น guideline ว่าวันว่างๆทุกคนอยากจะเล่นหรืออะไรอย่างนี้นะ ถ้าชอบช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป แล้วเจอกันนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย